ก็สวัสดีนะนะทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม ออกหมายครับวันนี้ ลงไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนแรกลง ข้างนอกด้วยนะครับ พอดีลมแรง ปลาไม่กินครับก็ย้ายเข้ามาข้างในมานี่ครับ โอเค มาลุ้นกันดูครับว่าจะได้สักกี่ตัว ลุยครับ ปลานิลครับ ตัวเลขมาแล้ว อ้าว ใส่มินิ เอาแล้วครับ ช็อกเกอร์หรือเปล่า นี่ช็อกเกอร์แน่เลย ถ้าเป็นอย่างนี้ ช็อกเกอร์แน่เลย โอ้ไม่ขึ้นเลย <laughs> เอามันขึ้นมา ต้องเอามันขึ้นมา หลายเหลือเกินนั่นเธอ โอ้ หลายเหลือเกินนะมานี่ มานี่ ตัวเริ่มเลย โอ้ยโอ้ โอ้โห ปลาหมอครับ ฝนตกครับ สามฤดูเลยครับ <coughs> ปลาไม่กินเลย เงียบ โอ้โห ดูครับ เงียบเลยครับ พายุเข้าอีกแล้ว ไม่ได้ถ่ายเลยครับน่าจะปิดกล้องไว้ เดี๋ยวจะปิด กล้องไว้ครับ มาลุ้นอีกทีครับผม ฝนจะหยุดหรือเปล่า ฟ้าหลังฝนมันจะดีไหม ติดตามกันดูครับ ปลาไม่กินเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปหากุ้งกัน มีหรือเปล่า จะได้ไหม นี่ไง ตัวเล็กเกิน ก็สวัสดีครับ ดีนานานะครับ วันนี้เรามา ซ้ำหมายเดิมครับที่หลุดไปครับ เมื่อวานก็ ฝนตกครับตกไม่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับ วันนี้ได้ก็มาตัวหนึ่งแล้วครับ ไซส์ก็สวยๆ เนี่ยครับ โอเคลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันดูวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกครับลมเหมือนเหมือนวันนั้นอีกแล้ว นะ เขาสิมาตกนี่แล้ว เออ โอ้โห อะไรครับ เจออะไรลุ้น ช็อกเกอร์หรือว่า <laughs> เหมือนจะแรงๆครับ โอ้แต่ดึงแรงครับไม่เหมือนช็อกเกอร์เลยครับ เฮ้ยหลุด โอ้ เอาอีกแล้วครับ ขาดอีกแล้วครับผม โอ้ ครั้งนั้นก็ขาด โอ้ยยังมา น่าจะไม่ชอบใช่ช็อกเกอร์ครับมันกด กดเหมือนปลานิลเลยครับปึ๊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 บลงอย่างนี้เลย มันไปติด สว่างข้างล่างครับโอ้ยเสียดาย เอาอีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อ โอ้ แต่ช็อกเกอร์มันงืองางงืองางแล้วต้นนี่แม่นี่แม่กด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 ลง
มันปลาอันนั้นบ่
ฮะ
อันนี้ยังไง
มันกินขี้กระเดือน
กินกี่เดือน
เออต้นตกขาดเป็น เอาไปเอาลองไปลองมึงไง โอ้เสียดายเสียดาย อีกแล้วครับ ผมมันอ่อนครับ ไปติดสวะน่าจะตะขอหนึ่งไปติดสวะก็ขาดเลยครับ งั้นถ้ากดอย่างนี้ไม่ใช่ช็อกเกอร์แล้วครับ น่าจะเป็น ปลานิลแน่เลย โอ้มันจะไซส์สวยๆเลยครับ เอาละ แหมน้อยกับบินดีเลย นี่ใส่งามๆเลยตัวนี้ ปลานิล กินขนมปัง นะ กินขนมปังตัวนี้ เออ สวย โดนแล้วครับ พี่สมัครโดนแล้วไซส์สวยๆ โอ้สามนิ้วอยู่เด้อเนาะ อืม สวยๆ เนี่ยคนได้ครับ ใส่หม่องตี
แม่น
<laughs> แล้วก็พี่สมัคร เออ เราเราก็ได้เด้อได้งามเลย ปะนี่ มันลูกที่ใส่ ครับ ช่วงนี้ก็ เงียบไปพักใหญ่ๆเลยครับ มีแต่ช็อกเกอร์ขึ้นเต็มเลย น้ำไหลครับสวะ มาเพียบเลย ตกได้สองเจ็ดครับ ลงสามหกไป สวะข้างล่างเยอะ มาลุ้นกันต่อครับผม เราจะได้เพิ่มสักตัวไหม ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสอง เป๊ะเลยครับ โอเคครับ มาลุ้นกันดูครับ เดี๋ยวสรุปยอดให้ดูอีกทีครับผม
เอ้ เอ้ตรงเนี้ยเลยตรงเนี้ยไปอ่ะ เงียบปิ๊บเลย อากาศมันปิดยังไงเนาะ
ทางนี้ไปได้ไหมครับ
มันไอ้มันเป็นคันบ่อดินพี่มันเละ
ดูดิ
แบบไปทางนี้มันเป็นเป็นคันบ่อดินอะไร
โอ้ลึก
พี่จะได้มั้งป่ะน่ะ
<laughs> ไม่มี <laughs> เดี๋ยวได้เดด็อกเกอร์ขึ้นมา
เปิดเป็นสิบเลยวันนี้
โอ้
โอ้ยเห็นไหม
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยตายแล้วทำไงดี นี่อะไรอย่างนี้หลุด
อืม
งานเข้าเลย อีกแล้ว มันจะอยากไปจากซี ก็ว่าจะปล่อยสีแล้วก็มาเป็นอีก เอากลับกลับแล้วครับผม ดูปลาครับ <laughs> ปลาเล็ก สามตัวเอง เนี่ยครับ ได้ไม่เยอะ ปลามากินเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาซ้ำใหม่ครับ หลุดไปเยอะครับหลุดขาด วันนี้อ่อนมากครับวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เยอะสายสั้นลั่นตลิ่งด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับ
ปลานิ่น
ปลานิล
อืมมีตัวใหญ่ครับ คำปลานี่ก็ใช่
จ้า
โอ้โห
ตำปลาร้า
โตเลย
สองตัวสี่ศูนย์ที่จะไหนผมหูจำเลย
ข้างล่างเลย
ถือว่า
บริซื้อบริซื้อหวยมา สองงวดแล้ว
ไหนเบิ่งป้านี่
นะ
อ่าดูปลาวิสมัครครับ พ่อได้ปนนี่แหละ โอ้เพิ่นได้หลายก็ข่อยอยู่เด้อนี่ เจ้าได้หลายก็ข่อยอยู่เด้อ โอ้โหครับ
ปลารวมครับวันนี้ปลารวม
โอ้ ปลารวม สวยงาม มาซ้ำอีกบ่ไหม มาซ้ำอีกบ่
ให้มันมือแดดแดดจัด
ให้มันแดดยังมาเนาะ